แค่นั้นแสบบอตัวเสืออ่อนนางนั่งพ่อยมาเนาะทีมงานช่วยมามน,นี้เน,นาะมันจันทร์พ่อก็ทึ่งแหรอซั้มหลักกินของพอ่อซ้มแบบนี้เอ้าเป็นใชายท่านคนนี้อ,นงงนองไอ้ห้อยนู้ห้อยอันนี้ไล่ที่ทางน่ะ มันเป็นปลาเหล่าพอาพมาย้ำดุดุสาวมาย้ำพอดีบุญปากซุ่มเฮาเนี่ยซุ่มเฮาหมานี่นี่กินอาหารแสแปพี่น้องเพื่อจะได้กินโอ้หายากได้ทางนี่จนพ่อนือว่าฟังพ่อนเพื่อจะได้กินของอะไรน้องๆงไอ้เนาะเอานี่ทาบนี้ง่ายแต่น้อยต้าวชิด้ะกี้ง่ายแต่น้อยเนาะจอยเนาะใช่กำลังสติดพี่น้องเลย บางนึง่ี่มันลูกแห้งอยู่มันอยากหมอมดเืขึ้นเ,นยเนลยน้องฝนจะคุมไผ่พื่็สติดธรรมราส่องไอ้เนาะไอ้หนอนใครกนกจอดพอนภาษาจาวายยังโตยังเต้กันจอดพอนให้กัน ปลอกก็ห้องเปลอกแม่นปลอกมัดนูได้ใส่เข้าไปยังหนูน่ะอาบงอาบงอันนี้ได้ใส่อ่ะคือเอื้นต่างกันเนาะโอ้ยนาะบางเขตอียังกูในเนาะเอ้ยของกูใน้ยทั้งพวกเลยเออทั้งอับงโอ้ยอับงทางนี้เนาะทางเต๋อเนาะนี่เนาะภาษาเต๋อยเนาะแม่โอ้ทางนั้นบางกองเนาะเอื้อนตางกันที่น้องกูในกูในกูในจัะไป เป็นแม่บ้านกับเป็นเป็นได้เบิดพี่นงเวยเป็นแม่สีเฮือนได้เบิร์ดดังไฟจะเป็นพี่น้องเว่ยเป็นซอยกันได้พี่นงเวยแบบนี้สะพ่อนาะเอาฟัวคนเดียวกันได้เนาะเห็ดช่วยกันบางนี่งช่วยกันสาชวยกันสายกเว้นแต่ย่ามกังคืนพี่น้องเว่ยกายนันซอยกันเมือนกังคืนดช่วยกันได้เนาะน้องเว่ยน้องจอยเนาะ่่ได้ได้เนาะ เจอกันไรได้น้อเนาะน้องอ้เป็นนักยิมีู่นออเนะคลื่นเค่อนนผิะเป็นเทียงธรรมชาติเป็นเห็ดเียงตะกี้เพื่อนเป็นเซฟอยู่หานอาหารออยู่หางหรือผัดตะขานผแต่ว่าห่านขับปิดแต่ว่าเห็ดเห็ดมาแช่ยวเลยเศ้าโอ้โหน่าะหานปิดก็เลยเศร้าห่ เกือบค่อนข้างว่าเจ๊งบมดนะพี่น้องเลยจักสิว่าเป็นอาหารแสีบโถดด้วยเปลือกเสีบจะข่าวบึงจะข่าวเป็นยุบจะข่าวเป็นจุกเปลี่ยนอาชีพมาอยู่บ่เริ่มมาเปลี่ยนอาชีพมานําทีมงานเฮาโน่นไปเพิ่นก็ว่าสิสร้างช่อง y ย u ทูปด้วยกันพี่น้องเอ้ยจะถาเบิ่งกับทีมงานเฮาบ้านหนึ่งช่องยูทูปคนหนึงบรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยจะแทนประเทศเขียงพี่น้องเอ้ยทำศาสตร์เนาะเขียงเนาะมันเปนเขียงเขียงธรรมชาติ พขาดีปุ๊บเลยบ่เบิ้งเบิ้งเป็นบ่ทีแต่อยากสูงโผลน่อยหนึ่งใหม่ใม่ต่อลงต่อลงอีกเจ้ามากต่อก็ดีเจ้าเนาะตอกแบตอกแลงบ่กอกแล้งบอ้งบอกตอกล้อกตอ้งบอกตอลกก้ลออ้อ้งบออ้้กอล้ก้ลวกอกแน้้ออ้งบอ้กอ้งกกงนงอ้งบอลกอกอแอ้ โอคได้สมเนีสมมีกห้าเนี่ยบงคนละเรื่อไปปลาแจนไปปลาเนีดเดกินหนจนบนนอกนไปไปไปมายิ่งท่านี้ได้ไปได้เยอะไปไปก็ได้สบายนอนนอนใจไปบ่ไปบ่ไปเห็ดกินน้ำจ่อยไปเห็ดกินซื้อเก็บนกไปเก็บนกไปก็บนกกนก นี่เนาะไปบำรุงนาไปอืมไปไปเดินไปขึ้นไปนอนจากซามคืนนี่เนาะไปป้อเลือไปกลับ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 ไปนอนบ่ได้บ่อจะคืนไปไหนมียู่มียุงเนาะอันต้นใหญ้เลยยุงตัวใหญ่เลยมันกัดงูบ่งูใหญ่งูเบางบางตะไคร่เรียกไว้ใหญ่ได้เพิ่นเราเลียกเขียวตอดตอดเนาะยุงมาบ่ตายแล้ว ครบตลอดเลยตัวยุ่งยุ่งันันเร่ยุ่งอันนั้นลยุ่งลายกุญชียงายกุตอดไปแล้วเป็นไข่แตกมาเลยครบคุกแถวแรกบอกไตเข้าพี่น้อยบอกไตกระมาให้กินไตเป็นได้กินแล้วรับเวลาจะคอดแล้วยังไม่เคยกินบกไตพ่นก็มาชิตน้อพิ่นมาเลี่ยนแบบวิชิตเรียนกาศเลียนไป้ตัวใหญ่อยู่เด้เพีน้องเอยเบิ่งแต่หางผู น้องเ้ยน้องจอยชีฮ็ดแบบใด้ชูกินนะชีชีฮ็ดไปได้คั่วปะชีคั่วหรือชีไปได้ชีคั่วหรือชีแกงแกงบอลหรือคั่วะหรือว่าปีงสดหนามปะปีงสดหนามปะรู้มาเพี้ยตัวใหญ่เต๋อพี่น้องเอ้ยบุญปากเขาบุญปากทิ้งทิ้งงานเขาต้นเลยบ่ขาดใช่เนาะตุ่นเหี่ยวพราน้องเนาะมันก็ตายใช่เนาะคินรมอนอันนั้นกินเอ้ย กินก็เป็นพี่น้องเห่ดดุแสบเต้าน้องใจนะแสบเพราะแสบกับซ้ำคนอันนี้เห็ดนี่แหละซ้ำคนแล้วแสบเบิ่งคนก็ยันอยู่หูแล้วว่าสิแซ่บแซ่บบ่แซ่บไปแซ่บไปกรอบนอกนุ่มได้กอบแท้นี่คือสิกรอบนุ่มดีโอ้จนแทนเป็นเห็ดทั้งนี้เป็นเห็ดอันนี้บอกเห็ดเคียง <Musical> กันแท่นปิคัวาเนาะสองเมันไปเลยน้ำาเบิดพี่น้องเลยน้ำใส่เบิดปิพาไปตากกิจาไปทางไหนนี่ิไปตักน้ำมีใส้นเ่ยชาอจอยชอแล้วกน้ำไ้ตักน้ำมีเส้นน้ำสางบ่ะน้ำเออไปเบิรงพี่น้องเย ไปตักน้ำนพี่น้องจ้าพันสิบห้าไปทางไหนต้องใช้ยูพูนมาจากพี่น้องก็สิไกลเติบไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเไยอันนี้นน้ำใสทอดเลยพี่น้องเว้ยโอ้

มันเป็นน้ำพี่น้องเลยเสาจอยตักแหละก็บเสาอ้ออีกใส่ดีพี่เนาะใส่เนาะหนามนี่เนาะไอยเนาะใส่คือน้องเลยเนาะน้องก็ใส่ใส่ดีหนามตาเนาะหยอดตลอดจนบุดเนี่ยหักครับใส่ข้าวดีกินตลอดเลยเนาะหนามนี่เนาะ mất rồi mmm nằm kìa nằm ghi ăn uống khát đi nằm kìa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  ออทำไมเด้อใส่ไปกำลังใส่นกงไหนอเลยุ้หดเ็จเด้อไสจ่อสออยัอหนอัวพอพออาหารป่าองๆใส่เป็นหัวลายๆเด้ใส่เสรย่ยอย่าลืมอย่าลืมใส่อันนึงเด้อ อันน uh, ้องว่าเพ่งก่อใยังใส่ใจเออใส่ใจะมานยังแสบอันนี้เด้งไหมกำลังปรุงเลยต่ปุงก็ยังแสบเลยนะเียบปุงรงเลยังแสบลแห้ง

ลองสีมือส่ออยซ้จอยคอยกับมาั้างเล็กเลยข้างเล็กมันชำท้อท้างเหล็กมันชำดีมันบางอันี้น่อยขึ้เข่าย่งหายเที่ยงพี่น้อยลองกระครั้งน่งดกันเลยไฟแห้งไปจ้ะ อาหารนี่ก่อนนี่ป้ามนลองซีมบางพี่น้องเลยเป็นแนอะไรแจักสีแสบแจ็สีบดแสบซีมซีพีน้งซีมบ้างแสบดีกว่าแสบบ้างกจังเกลือแคนั้นรถสาติ์แสบชุดหยอดลยเนาะแสบเลยนะเออบ่พอเกลือบ่ใส่เกลือเพิ่มน้อยนึ่งพันว่า มันยักจ่างอยู่ผู้บาด่แดดเนาะแดตอน1ิปยี่สิบสุดยอดพี่น่อยนะแสบล้วบาดเนี่เจ้าน่อยกะมันเปื่อยแลละกระโปรงเนาะสะอ้อยมันปูดสาดพี่น่อย เป็ปูสานแน่วอันนื่นนะปูสาทขิ้เขาตอนนี้แดดกำลังส่องครับครับครับเสร็ยอด คือว่าสําเร็จพี่น้องเอ้ยอาหารการกินเฮาูองหนองนังถาะอ้ากินข้าวมาเนี่ทีมงานเฮ้าอางมงมื่อารมณ์เพี่อมามาพี่น้องไปอยากซ่บกันานำการพี่น้องเดยวมาเด้อเด้ออาหารกำลังไปทีนี่ก็กินแต่เขางหายพี่้องเลย เอาชิมบังบางจะเห็ดซุปจะชิมก่อนมาแสบด้วยแสบบางคนอยากินน kind of I mean. ้ำหลังกัเนีกินนำกันเนี่นแสบบ่ตาจอยซะหอยสุดยอนเนาะมาเด้อพี่น้องเลยจะข่ากินน้ำต้องกันบัดนี่ เริ่มฮิวเขาแล้ว12โมง1โมงแลวตอนนี้ตอใหญทีมงานเราหรือทำทีใหญ่จักามากับทีมงานตอนนี้ก็มาพี่น้องมัมแอมน้องเป็นเด็ดอาหารในกินนี้ครับน่าจะแท่นเนาะน่าถือว่าโอเคเนาะอาหารมาองเนนือตายนนอง

เอาได้กินได้ซาจอยซาหอยดิกินซาเ่ท่านสุ่มหยยดิจะนอนเบิดได้กินซาเลยกินค้าวในใยๆหล่หล่อนนะกินไปไวเอแสบเพื่อนเนาะบ่ค่อยกินเนาะกินแต่เบียรเนาะแบเบิรมานาคันเธออีกโทรหาสุมายจะไม่เห็นกินเพราะาน้ขึ้นพูดเลยะหอข้าเดียวพี่น้องเลยจันแทนเนป บวงบใหญ่บบงใหญ่งี้ยเอากับเตาจนเบิดจุดเกี่ยงคักแม่ก็มาแสบไหวว่าเป็นไเยอจอิ่มยู่ป่อิ่มอิ่มเนาะแสบยู่บ่แหละแสบได้เนาะตัวเองเห็ดเนาะก็กินข้าวหน่อยใช่ไหมักษาหุนบอกอพทักษาหุนพี่น้องเอ้ยจมพ่อเป็นงามเป็นคุณดีเนาะเ บอลเป็นว่าน้องยังายดอกน้องหักซาหุนจนไรกับผู้หญิงเขากินบอสุไร้บันไดบอทอผู้ชายเขาบิ๊อ่าบัตนี้มือหนาไอจึงสิไม่ยามไม่เด้อมาดินน้ำไม่เลิกเอาไปใบายที่สิเนี่ยบัตนี้เอากระสิกลับก่อนพี่น้องเลยมือหนาสิมาดินน้ำพ่นไม่ได้พ่อการถนาพี่น้องนี่มลวันเนี่ยอ่าบัตนี้เอากระสิกลับก่อนพี่น้องเลยมาเยี่ยม่หยามทามข่าวน้องเพ่นเลย ตามวิธีชีวิตเปิดจนหอดผุดสวนมันเป็นเชียร์เนี่ยผมแล reco, mm ้ว hmm. ก็กินข้าวกินน้ำไม่เปิดฝักทองฝักใส่คือว่าสมควรพี่น้องเลยมือหนาจ็คสีห้าเนี่ยมาต่อเป็นใหม่ยังพอกัดกินหนาพี่น้องเอาสิไปทางไหนติดตามวิธีชีวิตน้องคนนี้แหละเอาเบิ่งได้ย่าให้ลงให้ลืมสิ่งของเด้เด็กมาเบิดเดออบุหรีลืมยังบ่ซอยเติมสิ่งของเนี่ยจะช่วยลืมพอใจเลยจะได้คนแถวนี้เขาจะเก็บใจเราไปเก็บคืนเด้อ เทียงเพิ่งกับไปทำแดดไปนองเลยถ้าว่าย่ฝนนี่ลำบากขนาดเพราะว่ะก็ยังบ่มีหล,ลังคาทีมงานเท่ากับรึกษากันอยู่วันนี้เลยจักมือนได้เป็นเสีเห็ดแล้วเาชิมาเห็ดซอยเพิ่นถ้าแพ้จีซอยแบบเป็นมูลค่าเป็นเงินเป็นค้าก็ได้เลยไปนองเลยทีมงานเท่ากับเป็นผู้ทรงผู้ซอยเติมบิก๊ก